สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้มีโอกาสได้มารีวิว มีดเล่มนี้เป็นมีดอิโต้หลวงพ่อเดิมยุคต้นนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ ปลายด้ามมีดเล่มนี้ หุ้มด้วยเหล็กนะคะ เก่าธรรมชาติเดิมๆนะคะ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 7 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 12 นิ้วนะคะ มาชมใบมีดข้างในกันค่ะ ฝักรัดหวายใหม่นะคะ มีดอิโต้ยุคต้นหลวงพ่อเดิม สวยงามเก่าเดิมๆนะคะ ด้ามและใบมีดยังสมบูรณ์นะคะ ตอกอักขระชัดเจนนะคะ ใบมีดสวยเก่าเดิมๆ สนใจก็แอดไลน์มาหรือโทรมาที่ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวยเก่าเดิมๆค่ะ มีดอิโต้ยุคต้นหลวงพ่อเดิม ขนาดความยาวเฉพาะใบ 7 นิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก 12 นิ้วนะคะ จานตรงกลั่น แน่นนะคะ แน่นสนิท ตอกอักขระชัดเจนนะคะ สนใจก็แอดไลน์หรือโทรมาคุยสอบถามกันได้เลยนะคะที่ 092 662 9665 รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวยงามเก่าเดิมๆนะคะ สนใจก็แอดไลน์มา หรือโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะที่ 092 662 965665 รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจพระรัตนตรัยบารมีครูบาอาจารย์ ทุกๆพระองค์ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเดิม ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านที่ได้ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้มีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปรุจิการเครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิมสวัสดีค่ะ